สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยอีกเช่นเคยครับท่านโดยสวัสดีปีใหม่อีกรอบนะครับท่านผู้ชมสวัสดีกันเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้มีการเปิดศึกอีกคนหนึ่งแล้วหรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรครับท่านได้ออกมาเดือดยับอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยสอยุ่งอีกรายครับท่านหลังจากพลตำรวจโทเรวัชนั่นเนี่ยถึงกับเดือดครับท่านโผล่ฟาดยูทูบเบอร์นั่นเนี่ยแล้วก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี ลุงพลอะไรประมาณนี้ลั่นแรงขั้นอย่ามาพูดกวนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมติงอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่ามาแนะนำอย่ามาเผือกสั่งสอนผมนะครับท่านผู้ชมเอาไปที่จับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยว่าจะข้ามไปประเด็นอื่นแล้วนะเนี่ยเอ้ยแต่มาเจอข่าวนี้ก็ต้องโอ้ยสะดุ้งนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเฮ้ยแล้วคนคนนั้นเป็นใครวะเนี่ยแต่ไม่ไม่ใช่ผมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้จบด็อกเตอร์โดยมีการบอกว่าเนี่ยยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยมีการอะไรวะเนี่ยจบด็อกเตอร์นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อโอ้ยตอนนี้ก็มีการฉะพลวันนะครับท่านผู้ชมคนแห่ตัดคลิปกันทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ผมน่าจะพอทราบทราบไปแล้วครับท่านว่าเป็นใครนะเนี่ยหลังจากที่มีคนตัดคลิปมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ภาพหน้าปกใส่โดยได้มีการระบุอะไรประมาณนี้ฝากถึงยูทูบเบอร์เรวัชด้วยครับอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นช่องยูทูบเบอร์ช่องดังครับท่านแต่ว่าไม่ใช่ช่องผมแน่นอนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะเนี่ยโดยอันนี้มีคนตัดคลิปมาแล้วก็พาดหัวหน้าปกแบบนี้กันเลยทีเดียวท่านเรวัชถึงกับเดือดฟาดยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนลั่นอย่าพูดกวนตีนอย่ามาสั่งสอนผมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่าหิวแสงและมันเป็นอย่างไรต่อไปจ้าหลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โดยล่าสุดตอนนี้ก็ได้สืบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อคืนเนี่ยข่มตาหลับขับตานอนไม่ลงไว้เฮ้ยพลตำรวจโทเรวัชนั้นเนี่ยหมายถึงใครอะไรประมาณนี้แล้วก็วันนี้มีคลิปออกมาอีกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยผมก็ไปสืบมาแล้วยูทูบเบอร์ช่องดังที่ว่านั้นก็คือช่องของคุณกิตนะครับท่านผู้ชมกิตโพสต์ Channel ซึ่งมีคนติดตามประมาณ สองแสน กว่าๆอะไรประมาณนี้ทำ YouTube ไปประมาณ สองพัน กว่าคลิปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คลิปที่เป็นประเด็นนั้นเนี่ยหลังจากที่เหล่ายูทูบเบอร์แห่ตีข่าวนะครับท่านได้มีการฝากถึงอะไรประมาณนี้ฝากถึงยูทูบเบอร์เรวัชด้วยครับนะครับท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นประเด็นนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้พลตำรวจโทเรวัชนั้นถึงกับขั้นออกมาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยอย่ามายุ่งกับผมอะไรประมาณนี้อย่าเอาเที่ยวเอาผมไปใส่ในภาพหน้าปกแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยยูทูบเบอร์คนดังกล่าวที่ว่านี้ก็เป็น โอ้ยช่องดังนะครับท่านผู้ชมมีคนติดตามประมาณ สองแสน กว่าคนแล้วก็ตอนแรกผมก็เอ๊ะแม่งเอ้ยใช่กูเปล่าวะเนี่ยเราก็แทบเสียวสันหลังนะครับท่านแต่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเป็นดรกิจครับท่านกิจพลเดชวิสัยอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านโดยตอนนี้แบ่งเป็นสองกระแสกระแสหนึ่งก็บอกนะเนี่ยยูทูบเบอร์ที่โดนพูดถึงนั่นเนี่ยเอ้ยควรที่ออกมา สอยกลับหรือไม่อะไรทำนองนี้และอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเออเฉยๆไปดีกว่านะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองครับท่านว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโอ้ยก็เดือดกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวรวมถึงวันที่สามนะครับท่านผู้ชมที่จะถึงนี้นะเนี่ยเฮ้ยลุ้นระทึกกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านว่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยจะล่อนอะไรนะครับท่านเอ้ยเป็นหมายศาลนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะมีตาคุดติดบ้างไปด้วยหรือเปล่านะก็น่าจะใช่เว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้แห่คาดคะเนนะเนี่ยว่าหนึ่งหญิงหนึ่งชายที่ว่านี้เป็นใครมันจะใช่คนที่เราคิดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมซึ่งก็น่าจะหมายถึงนางฟ้าซาตานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านที่ออกทำคลิปมาโอ้ยฉะอะไรวะเนี่ยรายการโหนกระแสแล้วก็พลตำรวจโทเรวัชรองแต้มวิชัยสังประภัยต่างๆนานาอย่างไม่หยุดยั้งนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นวาสนาผู้ใดครับท่านวันพรุ่งนี้ได้เอ้ยไม่ใช่วันที่สามเนี่ยก็จะได้รู้นะครับท่านผู้ชมหลังหนุ่มกรรชัยโพสต์หมายศาลครับท่านฟ้องคนรับปีใหม่นะเนี่ยวาสนาผู้ใดหนอคนแห่คอมเมนต์กันตึมเรากับรู้ว่าเป็นใครนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็พอรู้มาลางๆแล้วครับท่านแต่ว่าพูดไปก่อนที่มันจะไม่ดีเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวผิดคนแล้วมันจะซวยใหญ่แล้วก็มีหลายคนนะเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเป็นลุงพลกับป้าแตนหรือเปล่าอันนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นสองยูทูบเบอร์สามยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้โดยก็โดนไปแล้วคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครวะเนี่ยนายอนุชิตนะครับท่านถึงขั้นไปบวชโกนหัวหนีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเฮ้ยแต่สุดท้ายก็ยังจำวัดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมีแว่วมาว่าพระไม่ให้อยู่ในวัดอะไรประมาณนี้ได้บวชอย่างเดียวครับท่านแล้วจะได้ไปอยู่วัดไหนอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวรวมถึงอีกประเด็นหนึ่งวันนี้โอ้ยพรรคเพื่อไทยนี่ก็โดนสวดยับนะครับท่านผู้ชมแทบทั้งบ้านทั้งเมืองกันเลยทีเดียวโดยหลังจากที่มีมตินะครับท่านผู้ชมจากครม.อะไรประมาณนี้แต่งตั้งแลมโบ้อีสานนะครับท่านผู้ชมหรือว่านายเสกสกลครับท่านนักร้องหน้ามนคนหน้าดีเสียงผีเนรคุณอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้ยกตัญญูทักษิณมาเนิ่นนานเหลือเกินแล้วเป็นอย่างไรจ้าตอนแรกก็นึกว่าจะหมดที่ไปไร้ที่ยืนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีประชาชนหลายภาคส่วนนะเนี่ย inbox เข้ามาหาผมบอกน้องนัทถามพี่มีอะไรจ้าเฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าแลมโบ้อีสานเนี่ยมีข่าวลือว่าไปมีดีลลับไปขายกล้วยปิ้งที่ตลาดนัดกับนางศรีนวลจริงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ผมก็ตอบไปว่าไม่จริงนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้มาแล้วจ้าโดยด่วนครับท่านทัวร์ลงเละเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่รู้ว่ามันคิดยังไงนะเนี่ยโดยครม.ด่วนครับท่านมีมติแต่งตั้งนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าแลมโบ้เสกสกลนะครับท่านแลมโบ้อีสานนั่งบอร์ดการนิคมอุตสาหกรรมอะไรทำนองนี้เดือดลั่นนะครับท่านผู้ชมรอบหน้ากูไม่เลือกแล้วอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไหลละลอกนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะตั้งคนแบบนี้ได้อย่างไรคดีเก่ามันเคลียร์ไปแล้วหรือไม่อะไรทำนองนี้โดยสดๆร้อนๆครับท่านรองโฆษกรัฐบาลเผยครม.มีมติแต่งตั้งบอร์ดการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็มีนายเสกสกลนะครับท่านผู้ชมปรากฏชื่อไว้เฮ้ยโผล่หัวกระบาลนั่งเป็นกรรมการด้วยนะครับท่านผู้ชมก็โดนสวดยับอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่จบครับท่านเรื่องของลุงพลแล้วก็ป้าแตนตอนนี้โอ้ยก็รู้สึกว่าจะเป็นที่ถกเถียงนะครับท่านผู้ชมในสังคมอย่างมากมายกันเลยทีเดียวโดย เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนี้เขาก็มีเยอะนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อยากจะไปอะไรมากแต่ว่าอันนี้มันเป็น โอ้ยอะไรที่ต้องเอามาพูดเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยตอนนี้ก็มีการเถียงเดือดนะครับท่านผู้ชมว่าเอ๊ะลุงพลเนี่ยโดนใส่ร้ายหรือไม่อันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาจากหลายภาคส่วนและอีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนนี้ก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยศาลตัดสินแล้วเราต้องเคารพมติศาลนะครับท่านผู้ชมแต่ที่มันจะอ่วมอรไทยมากไปกว่านี้หรือไม่นี้เอ้ยโดยตอนนี้ทนายเดชานะครับท่านผู้ชมได้ทำการออกมาไลฟ์สดนั้นเนี่ยแม้อยู่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไปเบลเยียมหรือเปล่าเดือดจัดด้วยเฮ้ยถึงกับขั้นขึ้นมึงขึ้นกูเลยนั่นเนี่ยเกี่ยวกับลุงพลแล้วก็ป้าแตนอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยอย่าเที่ยวอะไรวะเนี่ยอ่าจะเที่ยวไปออกรายการอะไรให้มากนะครับท่านผู้ชมนะให้สงบปากสงบคำอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้คนที่ชอบลุงพลป้าแตนนี้ก็น่าจะเดือดนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปครับท่านโดยเดชาครับท่านยอมรับนะเนี่ยลั่นว่าตัวเองเนี่ยเรียกตีนนะครับท่านผู้ชมในการไลฟ์ TikTok อะไรประมาณนี้บอกชอบเหลือเกินลุงพลป้าแตนอะไรประมาณนี้อยากจะไม่ให้ศาลตัดสินแบบที่ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมอยากจะให้เดินอยู่ข้างนอกอะไรประมาณนี้ตัวเองเขาจะได้มีเรตติ้งนะครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีด้านตอนนี้โลกสำนึกผิดกันไม่ทันเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนอะไรประมาณนี้ได้ทำคลิปนะครับท่านผู้ชมอัดท่านเรวัตรองแต้มหนุ่มกรรชัยอะไรประมาณนี้ตอนนี้โลกกราบขอโทษเป็นวันที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆนะเนี่ยยูทูบเบอร์ชื่อดังคนนี้นะครับท่านผู้ชมที่คุณเรวัชกลิ่นเกษรเนี่ยเนี่ยได้มีการเอ่ยมาถึงบอกว่าเนี่ยคุณช่างบังอาจเหลือเกินคุณมาสั่งสอนผมแบบนี้ได้อย่างไรอ่าแล้วก็มีการบอกนะเนี่ยจากยูทูบเบอร์คนนั้นอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์รุ่นพี่ทำคลิปมา สองพัน กว่าคลิปแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่ามายุ่งเรื่องของผมนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะมีประเด็นเดือดประเด็นดังอะไรอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามโดยโอ้รู้ชื่อแล้วสอที่หนาวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้น่าจะหมายถึงนางฟ้าซาตานครับท่านพร้อมกับลั่นนั้นเนี่ยเตรียมจะเปิดรูปอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยชื่อนางฟ้าก็จริงนะครับท่านผู้ชมแต่หน้าเนี่ยไม่ได้เหมือนนางฟ้ากันเลยทีเดียวไอ้แล้วก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยฟังดอกแรกกระแทกมากลางกระบาลเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมึงเอ้ยกูหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อพอบอกว่าจบด็อกเตอร์นี่ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องเป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้แพร่สะพัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นแทบจะหมดทางไปไร้ที่ยืนแล้วครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจคนในพรรคแห่ลาออกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้โผล่มาอีกคนนึงแล้วครับท่านนายเทพไทยแล้วก็นายอภิสิทธิ์นะเนี่ยโดยเทพไทยโผล่โวเว้ยเฮ้ยหัวอกเดียวกันกับนายอภิสิทธิ์หรือไม่อะไรประมาณนี้เปิดคำยืนยันจากอภิสิทธิ์เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะย้อนกลับคืนประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้โดยไม่ต้องย้อนกลับคืนหรอกเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ๊ะประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับลุ่งลิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมไปตั้งพรรคใหม่อะไรประมาณนี้น่าจะมีราศีกว่าหรือว่าส่งเดียวัฒนยาขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคอันนี้ก็น่าจะมีเรตติ้งกว่านะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเหรอจ๊ะโอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านไอโอมอนแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ก็ยังคงขายดีนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้โดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี ราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบสามรสสั่งซื้อกันเข้ามาได้วิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมตัวละสองร้อยบาทลดราคาจากสี่ร้อยบาทถึงวันที่สิบมกราคมเมื่อวานนี้พูดผิดนะครับท่านผู้ชมเป็นเดือนธันวาคมก็ต้องขอขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสินค้ามีมากมายหลายหลากนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้ครับท่านสอบวุ่นกันทั้งขบวนแล้วนะเนี่ยไม่ทราบว่าเพื่อไทยคิดอย่างไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้มีการแต่งตั้งแรมโบ้อีสานนะครับท่านนักสาบานมือวางอันดับต้นของประเทศไทยกันเลยทีเดียวแต่งตั้งมาเป็นบอร์ดการรถไฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่ารัฐวิสาหกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้โอ้ยโดนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อไทยแต่เป็นครม.ที่ว่านี้น่าจะเกี่ยวกับอะไรวะรวมชาติรวมไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นพรรคที่ไอโบเสกสกลนี้แป่งปั้นปั้นมากับมือแล้วยังไงต่อจ้าคนก็ไม่ได้มองตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คนเขามองไปแล้วว่าเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยทิ้งก้าวไกลอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปจับมือกับอีกพรรคหนึ่งนะครับท่านซึ่งเป็นพรรคคู่แข่งขั้วตรงข้ามอะไรประมาณนี้อันนี้ก็หนักพอแรงแล้วนะครับท่านหลังจากที่ผมได้ไปสาระมานะเนี่ยในช่องคอมเมนต์แล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยก็ได้มีการวิจารณ์เดือดนะเนี่ยเอาคนแบบแรมโบ้อีสานเข้ามาเนี่ยโอ้ยบ้างก็บอกว่าเนี่ยรอบหน้าไม่เลือกแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยต้องโชว์ก่อนครับท่าน กูงงเลยนะครับท่านผู้ชมเจอข่าวนี้อะไรประมาณนี้ครม.แต่งตั้งเนี่ยเศษอ้นแล้วก็โบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมนั่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหาที่ยืนได้อีกหรือไม่ถามใครเหรอจ๊ะไอคนที่แต่งตั้งนะครับท่านผู้ชมอัปปีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่ามันใช้ส้นมือส้นตีนอะไรคิดนะครับท่านผู้ชมโดยก็ได้ปรากฏชื่อไอเสกสกลนี้ด้วยครับท่านทั้งนี้ให้มีผลแต่งตั้งตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งแต่งตั้งเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะหมายถึงวันนี้ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมด้านตอนนี้ครับท่านก็แพร่สะพัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเรื่องของแพทองธารชินวัตรครับท่านว่าอาจจะมีการปรับครม.แล้วก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีหรือไม่อะไรทำนองนี้โอ้ยก็ส่งผลให้มีการถามกันทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านปัดนะเนี่ยไม่มีการดึงอุ้งอิงนั่งรัฐมนตรีย้ำยังไม่คิดปรับครม.แล้วก็ยันพรรคร่วมรัฐบาลยังทำงานกันได้ด้วยดีด้านอนุทินมาแปลกนะครับท่านผู้ชมโผล่อวยอุ้งอิงครับท่านแพทองธารนั้นแพทองธารนั้นเนี่ยเป็นยิ่งกว่ารัฐมนตรียังได้โยนถามเพื่อไทยให้ไปตอบเองผมปรับครม.อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณมาแล้วหรือเปล่านี่ก็ต้องติดตามนะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกหมอวรงค์พวกอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแล้วก็พวกสุเทพเทือกสุบรรณแบบนี้จะเป็นอย่างไรหลังจากที่นายสุเทพตอนนี้ก็เป่านกหวีดมาครบรอบสิบปีแล้วนะเนี่ยลั่นวะเนี่ยโอ้ยถ้าเกิดสมมติระบอบทักษิณจะกลับมาถ้าเกิดอุ้งอิงขึ้นมาเนี่ยอะไรวะเนี่ยมวลชนของพวกมันก็จะกลับมานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้จะกลับมาหรือไม่อีกบางกระแสหนึ่งนะเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ทำไมไม่ตั้งตู่จตุพรไปด้วยอันนี้ตู่จตุพรไม่ได้เกี่ยวในเรดาร์นะครับท่านผู้ชมอันนั้นมันอยู่นอกนอกวงครับท่าน โอ้โหแต่ตั้งไอ้โบ้นี่ก็ชิบหายนะครับท่านผู้ชมยับเยินคาบ้านกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงพือแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทำตัวเองหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยตกต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงไปเรื่อยๆนะเนี่ยเมื่อวานชวนหลีกภัยครับท่านก็ได้ออกมาโผล่สั่งสอนชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเปรยว่าเฮ้ยยุคนี้นะเนี่ยช่วงนี้การทุจริตมาแรงเหลือเกินแล้วก็โวให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับท่านอย่าคิดโกงอะไรประมาณนี้ให้เราหลังจากเข้าไปส่องคอมเมนต์อีกแล้วนะเนี่ยอยากจะไปเตือนชาวเน็ตเฮ้ยอย่าเดือดกันได้ไหมถามอะไรเหรอจ๊ะมีการบอกโยงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบอกให้เตือนคนในบ้านก่อนดีกว่าไหมอะไรทำนองนี้ให้เราอ่านแล้วก็สะเทือนใจหมายถึงบ้านผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอีกทีโดยชวนซวนเซครับท่านหลังจากออกมาโผล่ทวงถนนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมปากปลาเข้าคาบนกหวีดนะครับท่านไปเป่าไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็สอที่จะสูญพันธุ์นะครับท่านผู้ชมคนในพรรคนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วสอลั่นขั้นชิบหายหรือเปล่านั่นก็ต้องติดตามโดยเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมพี่ยาสีฟันของผมเนี่ยลั่นถ้าประชาธิปัตย์ยังทำตัวเป็นพรรคอะไรแบบนี้นะเนี่ยเกาะแดกเกาะกินชนชั้นกลางก็จะไม่เลือกอีกเว้ยเฮ้ยจะหันเลือกก้าวไกลแบบไม่มีทางหวนกลับมาเลือกประชาธิปัตย์อีกรอบนะครับท่านผู้ชมโอ้ยดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวครับท่านอ่าแล้วก็ลั่นว่าเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรวะเนี่ยผลงานได้มากที่สุดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอะไรวะเนี่ยพรรคก้าวไกลได้อะไรวะเนี่ยอ่าเป็นฝ่ายค้านที่ดีนะครับท่านผู้ชมรอบหน้าก็จะได้มีการเลือกมามากกว่านี้อะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะครับท่าน กูจะพูดเรื่องอะไรแล้วว่าลืมเมื่อกี้อ๋อเอออะไรวะเนี่ยก้าวไกลซัดรัฐบาลจัดงบไม่ตอบโจทย์แก้วิกฤตเศรษฐกิจเมินคำสั่งอะไรวะเนี่ยเมินสั่งห้ามแตะทักษิณอะไรประมาณนี้โดยเอ้ยเรื่องแตะทักษิณไม่แตะทักษิณนี้ก็แตะไปได้นะท่านผู้ชมไม่ใช่มีเรื่องอะไรที่ถามทำไมเหรอจ๊ะเอ้ยรัฐบาลจะล่มเนี่ยไม่ได้มาจะล่มเพราะทักษิณนะท่านผู้ชมอันนี้หลายๆคนบอกออกมาเพราะอะไรเหรอจ๊ะอืมมันกลัวที่สุดนะท่านผู้ชมพวกพรรคร่วมรัฐบาลอะไรประมาณนี้กลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวในเรื่องการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่อะไรทำนองนี้เพราะอะไรเหรอเฮ้ยอาจจะต้องใช้งบใช้อะไรเยอะนะท่านผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ fever กลับมาได้เท่าเดิมอีกหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็ต้องจับตามองด้านตอนนี้ครับท่านคู่กัดก้าวไกลอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านคู่กัดก้าวไกลนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คู่กัดครับท่านคู่ปรับก้าวไกลคู่กับไม่ใช่คู่ปรับเพื่อไทยโอ้ยกูจะไปคู่กัดได้อย่างไรวะเนี่ยก็ได้ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ครับท่านโอ้ยประชาชนหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็เดือดไว้เฮ้ยบอกดรเสรีเนี่ยครบรอบสิบปีแล้วดรเสรีไม่คิดจะหันไปเป่านกหวีดอีกเหรออะไรประมาณนี้ผมเห็นแล้วก็สะเทือนใจอีกแล้ววะเนี่ยผมเป็นคนอ่อนไหวง่ายครับท่านมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยนักวิชาการตลาด เจ็ดสิบแปดสิบ ปีอะไรทำนองนี้นายเสรีวงษ์มณฑาฟาดนายกรัวๆเว้ยเฮ้ยเอาความไม่ดีให้คนอื่นติงพรรค ร่วมรัฐบาลขาดความกล้าหาญทางจริยธรรมโวลั่นไม่ไหวจะแบกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็คงงงว่าเฮ้ยเฮ้ยกูจะไปให้ดรเสรีแบกเพราะอะไรวะเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะขนาดตอนเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเกณฑ์คนนะเนี่ยอย่าดูถูกพลังสลิมเนี่ยเราต้องช่วยเลือกคนนี้นะเราอย่าไปเลือกแบบนี้นะเนี่ยต้องเลือกแบบมียุทธศาสตร์สุดสุดท้ายเป็นอย่างไรเข้าขั้นชิบหายนะครับท่านผู้ชมคนที่ดรเสรีออกมาเชียร์นี้โอ้ยคะแนนมันต่ำเตี้ยเลี่ยราดกันเลยทีเดียวเราไม่รู้ว่าเอาความมั่นใจมาจากไหนนะครับท่านผู้ชมแต่นี้ก็เป็นสิ่งที่ดรเสรีออกมาพูดครับท่านออกมาบ่นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโวลั่นไม่ไหวจะแบกแล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าใครให้เขาแบกนะครับท่านเรื่องนี้ก็ต้องติดตามต่อไปก็ let it be ข้ามมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้กูงงครับท่านแล้วก็งงกันทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตอนนี้อ่วมหนักไม่หยุดยั้งครับท่านทั้งครมทั้งนายกทั้งเพื่อไทยอะไรประมาณนี้โดนด่ายับไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่ได้แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าแม่มึงเอ้ยใช้ส้นตีนส้นมืออะไรคิดนะครับท่านผู้ชมด่วนครมมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการการรถไฟการทางพิเศษการนิคมแล้วก็มีชื่อแลมโบ้เสกสกลครับท่านเอ๋ยคู่ปรับตัวยงนะครับท่านผู้ชมจากพรรคเพื่อไทยอะไรประมาณนี้ปรากฏหัวกระบาลนั่งอยู่ด้วยนะครับท่านโอ้ยอันนี้ก็น่าจะจบกันนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อะไรประมาณนี้หลังจากที่ผมได้ไปเจอชาวเน็ตหลายๆคนแล้วก็ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมได้ส่งข้อความมาเฮ้ยเราก็ว่าเอ๊ะแม่งข่าวปลอมหรือเปล่าวะเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสุดท้ายข่าวจริงนะครับท่านผู้ชมงงกันทั้งบางกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยอันนี้ก็น่าจะปิดตำนานไม่ลงนะครับท่านผู้ชมแลมโบ้เสกสกลนักสาบานนี้อืมมันได้ดีจริงๆนะครับท่านต้องติดตามต่อไปครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษานะครับท่านผู้ชมคดีกบฏกปปสลอดช่องสลิมอะไรประมาณนี้และเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมผ่านมาสิบปีแล้วนะเนี่ยเวลาผ่านไปเร็วกว่าโกหกนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นดาราสลิมออกมาแหงนหน้าแหงนตานะครับท่านผู้ชมเป่านกหวีดกันอย่างไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็โดนแบนนะครับท่านผู้ชมหลังจากกระแสม็อบราษฎรแรงครับท่านแบนดาราสลิมแบนสปอนเซอร์ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมสำหรับรายการที่มีดาราสลิมออกไปอยู่อะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสุดท้ายก็ต้องผันตัวเองนะครับท่านผู้ชมก้มหน้าครับท่านคอตกนะเนี่ยเดินออกจากรายการอะไรประมาณนี้แล้วตอนหลังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะเนี่ยจากดาราลอดช่องบางรายบอกว่าเนี่ยฉันไม่ได้ตั้งใจอยากจะออกมาแล้วมึงออกทำไมโอ้ยรู้สึกว่า อะไรวะเนี่ยในทีมผู้บริหารของช่องอะไรประมาณนี้รับไม่ค่อยอยู่นะครับท่านผู้ชมกลัวกระแสสังคมจะแบนก็มีคำพิพากษาออกมาเมื่อวันที่สองธันวาคมปีหกหกคุกหกปีอะไรวะหกหกกปปสไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหกเดือนแล้วก็ห้าปีเก้าเดือนแต่รอลงอาญาก็ปรากฏคาบของนายตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เป็น อะไรวะเนี่ยไม่ได้ไปร่วมเป่านกหวีดกับหลวงพี่เทือกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไปปรากฏหัวกระบาลให้กำลังใจทนายนกเขาแล้วก็ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้จตุพรนี้ก็ออกมาหาแสงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าแสงสปอตไลท์จะไปส่งส่องถึงมันแล้วมันจะสังเคราะห์แสงหรือเปล่าแล้วก็ช่างกันมันไปก่อนที่แน่ๆสนใจสินค้าไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมส่วนยูทูบเบอร์คนดังอันนี้ไม่ใช่ผมครับท่านเพราะผมยังไม่ดังพอนะครับที่เรวัชกลิ่นเกษรเนี่ยออกมา เฮ้ยจวกนะเนี่ยอย่ามายุ่งเรื่องของผมอะไรประมาณนี้ ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นใครอีกอะไรประมาณนี้ จึงเป็นสถานการณ์ที่เรียบเรียงมาแถลงเบื้องต้นครับท่านหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน